สวัสดีครับ เน็ตไบค์ครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นแร็คท้ายของ Lambretta นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานจาก Kamui นะครับ เป็นตะแกรงอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ Lambretta X สามร้อย นะครับ นี่ครับ ก็ชิ้นงานนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมหนาๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี ซี เอ็น ซี Kamui นะครับ ดูครับ เป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปเลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านท้ายนะครับ ก็ทำเป็นหมุดให้ด้วยนะครับ ไว้เกี่ยวพวกเชือกหรือว่ารัดของต่างๆนะครับ ก็ ตัวนี้จะมีสองสีนะครับ มีสีเงินสีดำนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ Lambretta X สามร้อย นะครับ แล้วก็ในชุดนะครับ ก็จะมีบูทให้แบบนี้ครับ กับน็อตสแตนเลสนะครับ ก็คือติดตั้งได้เลยตรงรุ่นนะครับ ครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับ วันนี้พามาชมครับ สวัสดีครับ